บัมบัมบัมบาบีเบซีบาบาบีบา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 สวัสดีฮาฟูตัวมาขนาดนี้รู้แล้วหรอว่าเป็นตัวอะไรก็คือรอเรียวสมัยยังตอนที่ยังไม่แต่งหญิงนั่นเองนะจ๊ะและเลนล่างเขาลำตัดลำเต้ยกันมันมากแม่อย่างเราจะพลาดไปได้ไงล่ะจ๊ะนี่ได้คิวเพื่อนมาด้วยดอกตกตัวแม่ตกใจเป็นนะจ๊ะหนูอุ้ยแกมี
สวัส เปิด ต้อง นั่น เด็ก และ ตัว นี่ อุ้ย ใจ
buff ฟ้าด้วยแกจะสู้เราไหมสู้ไม่สู้ตบไม่แต่ดูทรงแล้วเหมือนอยากจะก็มาเลยจ้า
สู้ ตบ ตบ เก่ง
กล้าสามารถไม่กลัวพีเรียแกมั่นแบบนี้ก็ขิดไปเลยสิจ้าหนีมันนะอย่ามามั่นกับตัวแม่
ถ้า ฮะ
Hello the universe สวัสดีจ้าลำสู้ไม่สู้แล้วคุณน้ามีสองคนอ่ะคุณน้าแต่ว่าเรากลัวไหมคุณน้าไม่เพราะเราคือตัวแม่ตัวมัมตัวสิบสองสิงหาตัวคลอดบุตรตัวให้นมบุตรจะหนีไปไหนมีเพื่อนนี่เราจำได้ว่าแกมีเพื่อนนี่แกลุมเราทำไมแกถึงหนีเราอย่างนี้แล้วเราเสียใจมาสิกูตามยันลูกบวชขิดไม่ขิดให้มันรู้ไปนะคะ
สวัส อุ้ย แต่ ค่ะ ไหน เรา นี่ นะ ก็
จุดเราเพื่อนฉันมาเยอะมากอุ้ยสวัสดีจ้าไม่ทราบว่าคุณน้าต้องการอะไรอุ้ยคุณน้าปูพรมแดงให้เราเดินด้วยอ่ะขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติตัวแม่อย่างเราตอนนี้ก็คือไฟแล้วไฟอีกไฟต่อเช่นตอนนี้ป้อมเขาก็คือป้อมเราป้อมเราก็คือป้อมเรานะจ๊ะบุกเข้าไปเลยจ้าไม่กลัวเรามันเลิศมันแตนอยู่แล้วคุณน้าอย่าทำอย่างนั้นคุณน้าทำตัวแรงมากเลยนะคะ
นี้ อ่า คะ ที่ ตอน อย่าง ป้อม ก็ เพราะ อุ้ย คุณ
รู้ไหมคุณน้ามาฆ่าเพื่อนฉันได้อย่างไรคะคุณน้าไม่เป็นไรนะเพื่อนเดี๋ยวเราล้างแค้นให้นี่คุณน้าอีกคนนึงต้องการอะไรจ๊ะรักเพื่อนมากก็ขิดตามเพื่อนไปเลยจ้ะอย่ามามั่นกับตัวแม่โอ้ยช่วยด้วยฉันโดนรุมตัวแม่โดนรุมจ้า
คุณ ไม่ แล้ว รัก อย่า โอย
เจ็บตัวแม่เจ็บอย่ารุมตัวแม่เลยโอ้ยเจ็บแม่แบบเราสู้ไม่ได้หรอกนะตัวแม่เจ็บสักทีดิ
ตัว ขีด บึ้ม
เก่งกับใครไม่เก่งอย่ามาเก่งกับตัวแม่นะ สวัสดีเด้อจ้าแม่แห่งวงการนี้มาแล้วจ้าหนีไปไหนเหรอจ้าน้องที่น้องหนีรุ่นพี่แบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะคะก็ขิดไปเลยน้องอีกคนนึงจะตบไหมลำตัดลำเต้ยแข่งกันไหมเพื่อนแกก็มาแล้วนะทำไมแกไม่ลำตัดลำเต้ยเราแม่งโคตรหน่อยไม่ใจเลยอะเดี๋ยวกูเพิ่งเห็นว่ากูลำในป้อมความมั่นบังตาเรามาแล้วจ้าไหนใครมันทำเพื่อนเราไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราล้างแค้นให้มาได้แล้วหนึ่งตัวชาตญาณความเป็นรอเรียมันบ่งบอกว่าให้เราไปไดป้อมจัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้าป้อมเขาไม่สนนี่อะไรคือมันมากมันไม่ไหวแล้วคือแค้นแทนเพื่อนละจ้านี่คิดไปเลยบ้านเขาก็คือบ้านเราบ้านเราก็คือบ้านเราใช้ได้จริงนะคะ
ตัว จะ กัด นี่ ไปเลย จะ เนี่ย เรา แก และเด็ด เออ เรา เก็บ สัน ก็ แล้ว มัน บ้าน
จุดบ้านตัวเองมีไม่กลับเลยอยู่แต่บ้านแล้วก็ลำเขาตายคาบ้านไปเลยนี่เนี่ยกูตัวจริงกูตัวจริงกูตัวจริงมาเยอะเราแคร์ไหมก็ไม่ quad kill ไปเลยสิคะแบบเลิศ
นี้ เขา จ้า เก็บ นะ
pentakill ต้องมาแล้วขอ pentakill ได้ไหมขอบคุณนะคะโอ้โหนั่นศพอะไรวะน่ะก็ชนะแบบตัวแม่ตัวมัมนั่นจ้า
ป้า ขอบ แล้ว ไป
ละสุบูสุบู